สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Tomb Raider นะครับจากค่าย Square Enix เนาะก็เป็นเกมที่มีในเวอร์ชัน PC นะครับแล้วก็มาทำในเวอร์ชันมือถืออีกรู้สึกน่าจะเป็นเกมที่2มั้งครับผมจำตัวเกมไม่ได้นะว่ามันมีในเวอร์ชันมือถือกี่เกมแล้วนะครับสำหรับ Tomb Raider นะอันนี้เป็นเวอร์ชันใหม่ที่เขาเปิดตัวในงานเกมนะครับตัวเกมยังเป็นแค่เวอร์ชันทดสอบนะครับมันจะมีงานเกมอาทิตย์ที่ผ่านมาครับงาน Game Award อะไรสักอย่างหนึ่งนะผมจำชื่องานไม่ได้นะครับแล้วก็มีเกมในส่วนของ Tomb Raider นะครับจริงๆเขาจะเปิดให้บริการในปี 2021 นะครับส่วนตัวเนี้ยเป็นเวอร์ชั่นทดสอบนะครับที่ทุกท่านสามารถ เข้ามาร่วมทดสอบได้ตัวเกมจะเป็นแนวตั้งนะเดี๋ยวลองไปเล่นดีกว่านะครับไม่ได้เสียเวลาเนาะตัวเกมจะเป็นแนวตั้งนะครับเรากด play ขึ้นมานะครับมันก็จะส่งเรามาที่ตัวด่านแบบนี้นะครับคือก่อนหน้านี้มันจะมีเกมของ Tomb Raider น่าจะปี 2015 หรือปีเท่าไหร่นี่แหละนะครับที่เป็นเกม Puzzle เนาะอันนี้ก็จะเราบังคับมือเดียวได้เลยนะครับนะตัวละครตัวเอกเหมือนเดิมนะครับฟึบโอ้ เดี๋ยวมันเล่นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ๋อมันยิงคือมันยิง auto นะครับมันชิลมากเลย เดี๋ยวเก็บของกันเดี๋ยวเล่นไปพร้อมๆกันเนาะ อย่าบอกว่าจบแค่นี้นะ แล้วก็ได้การ์ดพวกนี้เหรอ เราสามารถเลือกในการอัพ ability ต่างๆได้นะครับในส่วนของ fast bonus shot หรืออะไรแบบนี้นะครับเอามันตีช็อตแล้วกันนะครับ ก็คือเหมือน มันคล้ายๆแนวหนึ่งอะครับ เขาเรียกแนวอะไรอะที่แบบว่า เราเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆครับ เราเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆแล้วทีนี้นะครับมันจะให้เราสะสมการ์ดไปเรื่อยๆเนาะคล้ายๆพวก roguelite แต่ว่าไม่รู้ว่าตัวนี้ว่าเวลาที่เราตายอ่ะมันต้องกลับไปเริ่มใหม่หรือเปล่านะครับเป็นแบบ เขาเรียกแนว action แบบ roguelite นะครับทีนี้มันก็จะมี ability แบบนี้ให้เราเลือกในแต่ละ stage นะครับน่าจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยผมคิดว่านะ ทีนี้เดี๋ยวผมเลือกอะไรดีวะ อันบนแล้วกันนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บเฮ้ยแต่ฉากกระโดดจริงๆหน้าตัวเกมน่าจะเป็นแนวนอนเนาะแต่เขาทำมาเป็นแนวตั้งอะครับทำอะไรไม่ได้เนาะ เราต้องหยุดเนาะมันถึงจะยิง ไม่งั้นมันไม่ยิง ไม่ยิงเฮ้ยเนี่ยต้องหยุดนะถึงจะยิงแล้วต้องวิ่งแบบ ไอ้พวกมอนที่วิ่งเข้าหาเราเนี่ย บังคับยากเหมือนกันนะครับมือเดียว ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ มันเป็นเกมที่Square Enix ออกแบบมา ให้เล่นสำหรับมือเดียวอะไรแบบประมาณนี้นะแต่รู้สึกว่ารีวิวใน YouTube อะครับที่เป็น ตัววิดีโอตัวอย่างเกมครับโดน dislike ไปค่อนข้างเยอะนะสำหรับเกมตัวนี้นะครับอย่า dislike ผมนะ <laughs> ผมเป็นแค่คนนำเสนอเกมเนี่ยไม่ใช่คนพัฒนาเกมนะเดี๋ยวหลายคนเข้าใจผิด <laughs> โอเค ยิงไปครับ โอ้โหเลเซอร์มา โอ้เลเซอร์ตามตัว อ๋อมันมี ตัวละครที่มันใช้พวกธนูอะไรแบบนี้ด้วยนะครับที่เป็นมอนอะไรแบบนี้เนาะ ยิงมันก่อน จริงๆ อยากบังคับยิงเองเนาะผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถปรับแต่งที่ตั้งค่าได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองให้จบตัวนี้ก่อน เดี๋ยวลองเปิด setting ดูนะครับ โอเค โอเค เสร็จไปหนึ่งครับ เสร็จไปหนึ่งจอดไปหนึ่งจอดไปหนึ่งว่าไง ว่าไงครับผม หลบค่อนข้างง่ายนะ แต่ยืนแช่ที่เดิมนานๆนะครับ โอเค ทีนี้นะครับระบบการ setting เหมือนจะไม่มีอะไรเลยนะครับ นอกจากเรากลับไปที่เมนู home อะผมคิดว่าถ้าเรากลับไปที่เมนู home อะเราน่าจะต้องเริ่มเล่นใหม่ ตั้งแต่ตัวด่านแรกเลยหรืออะไรแบบนี้นะครับสำหรับเกมตัวนี้เนาะนี่ครับมีบอสด้วย stage ที่ 5เอาฮิวแล้วกันนะครับฮิวกันเอาบอสหนี คือเหมือนมันมาส่งสัญญาณว่ามาเจอฉันสิ อะไรแบบนี้เหรอ แล้วเราก็ต้องไปข้างหน้าอีกเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้เลเวล3นะครับ stage ที่ 6 ก็ด่าน 6 แหละ ฟืบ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 ตึ๊บยิงแบบชิลมากเลย <laughs> คือถ้ามันแบบ manual ยิงอะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปเนาะ ตัวเกมมันเป็นแนวตั้งอะครับ manual อาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เนาะคงจะเป็น auto fire แบบนี้แหละนะครับในการยิง ทีนี้นะครับเราสามารถเลือกในส่วนของ ability เพิ่มเติมได้นั่นเองนะครับ ก็คือเอา boost แล้วกันนะครับ boost เพิ่มเติมขึ้นมาเนาะฟืบอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียด gameplay คร่าวๆนะ ผมคงไม่ต้องแบบ preview ตัวเกมเยอะแยะเนาะทีนี้เรากลับไปที่หน้าเมนูดูนะครับ เรากลับไปเนาะถ้าเราออกนะครับ เขาจะบอกว่าเหมือนประมาณว่าก็คือเราจบประมาณนี้นะครับ แต่เราเข้ามาเล่นเราก็ต้องแบบเล่นใหม่เนาะมันจะมีคำเตือนอยู่นะครับ โอเคเนาะเรากลับมาที่ล็อบบี้นะครับ คือมันจะมีสรุปนะก็คือ new best นะครับก็คือเราทำได้มากสุดใน chapter ที่ 1 ก็คือ6 stage อะไรแบบนี้นะครับ มันคล้ายๆแนวเกมเพราะว่าเขาเรียกอะไร Subway หรืออะไรแบบนี้นะครับ สามารถวิ่งไปได้เรื่อยๆนะ แต่อันเนี้ยคือตายแล้วก็เล่นใหม่เหมือนพวกนั้นแหละนะครับ เหมือนกันเลย <laughs> โอเค อันนี้จบแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูพวกหน้าเมนูต่างๆกันนะครับ นี่ level up แล้วนะครับ เลเวล1เลเวล2โอเค setting นะครับ แตกต่างจากเดิมไหม ไม่แตกต่างจากเดิมนะครับ มีเกี่ยวกับ ad เฉยๆเนาะ target ad นะครับกล่องมีอะไรบ้างเอ่ย อันนี้ก็จะเป็นของที่ขายนะครับ ที่เป็น offer กล่องต่างๆนะครับ น่าจะเป็นพวกอุปกรณ์ช่วยเหลืออะไรแบบนี้ มีกดฟรีด้วยนะครับ น่าจะมีโฆษณาขึ้น ผมคิดว่านะผมไม่กดแล้วกัน เมนูกระเป๋า คือตัวนี้เราสามารถปรับแต่ง ใครที่เล่นแนวพวกแนว Subway หรือว่าแนวที่เป็น roguelite อยู่แล้วครับ สามารถปรับแต่งตัวละครแบบนี้ได้นะครับ คือเราเล่นไปเรื่อยแล้วเวลาเราไปเล่นรอบหลังๆอะครับ แต่อันเนี้ยมันก็จะมี stage ไปเนาะ พอจบ stage แล้วครับ มันก็จะไป stage ต่อไปได้ ก็โอเคนะครับ เข้าใจได้ ตอนนี้มีทั้งหมด5 stage นะครับ หรือว่า5 chapter นั่นเองนะครับ แล้วก็ในแต่ละ chapter นะครับ มันจะมีด่านย่อยๆอยู่นะ อันนี้ก็คือ 20 ด่านเนาะ คือไม่ไหวแล้วก็ค่อยๆฟาร์มไปอะครับ ค่อยๆฟาร์มไป อันนี้คืออะไร มันคล้ายๆเราต้องสะสมพวก เขาเรียกอะไร ไอเทมนะครับมาต่อกันหรืออะไรแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นอันสุดท้ายกดไม่ได้นะครับ ก็ตัวเกมคร่าวๆประมาณนี้เนาะใครสนใจนะครับ Tomb Raider สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ